ขอใช้พื้นที่สภาแห่งนี้ค่ะเพื่อย้ำกับพวกเราทุกๆคนนะคะว่าในระหว่างที่ประเทศไทยไปโฆษณาไว้กับนานาชาติว่าเราเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยยึดมั่นในคุณค่าสิทธิมนุษยชนนะคะตลอดจนการที่เราเข้าไปนั่งอยู่ในเก้าอี้คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติแต่หากมองย้อนกลับมาภายในประเทศของเราค่ะก็จะพบว่ามีเรื่องที่น่าย้อนแย้งเกิดขึ้นเมื่อเรายังคงมีนักโทษทางการเมืองกว่า สี่สิบห้า คนยังคงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำและไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวเพียงเพราะพวกเขามีความคิดความเชื่อและความฝันที่แตกต่างกับพวกเราดิฉันขอสไลด์ขึ้นด้วยนะคะเมื่อไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวค่ะแม้จะไม่เคยมีพฤติการของการหลบหนีไปตามนัดหมายของศาลทุกครั้งนะคะก็ทำให้คุณขนุนค่ะสิรภพนักโทษทางการเมืองในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองตัดสินใจอดอาหารประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวของเขาเองขนุนกำลังใช้ร่างกายของตัวเองค่ะเพื่อเป็นเดิมพันเพื่อเรียกร้องสิทธิที่เขาต้องได้รับถ้าตุลาการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและวันนี้ค่ะร่างกายของเขาค่ะกำลังเริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤตดิฉันไม่อยากเห็นความสูญเสียเฉกเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับคุณบุ้งเนติพรอีกแล้วดังนั้นดิฉันจึงขอใช้โอกาสนี้ค่ะในการร่วมยืนยันค่ะหลักการเรื่องสิทธิในการประกันตัวและส่งเสียงเรียกร้องค่ะไปยังตุลาการให้ดำรงตนในฐานะตุลาการที่ยึดมั่นในหลักการและกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการประกันตัวท่านประธานคะนอกจากนั้นแล้วดิฉันขอทวงถามถึงความจริงใจของรัฐบาลในการผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับนักโทษทางการเมืองให้เหมือนกับตอนที่ท่านหาเสียงไว้แล้วไปรับปากพวกเขาเอาไว้วันนี้ค่ะขนุนและเพื่อนๆกำลังทวงถามคำมั่นสัญญาที่แกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเคยสัญญาเอาไว้ดิฉันไม่มั่นใจค่ะว่ารัฐบาลได้ยินเสียงของนักโทษทางการเมืองบ้างไหมดังนั้นดิฉันจึงขอฝากท่านประธานค่ะผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีให้ช่วยเร่งทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้เอาไว้อย่าให้มันกลายเป็นเพียงเทคนิคในการหาเสียงเท่านั้นขอบคุณค่ะ